สวัสดีนะคะ วันนี้ก็ นะเดือนสี่แล้วนะคะ เดือนสี่แล้ว แต่ว่าดูดิ อันนี้คือแบบซื้อมาแล้วก็คือลืมกินเนาะ ก็เลยออกรากเยอะแบบออกเยอะมากเลยนะคะ ออกเยอะมากเลย เดี๋ยวเราก็จะเอามาปลูกนะคะ ปลูกในกระถางนะคะ เดือนสี่เนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ เดือนสี่ก็ยังมีความหนาวอยู่นะคะ ก็ยังคงความหนาวอยู่ แต่ว่ามันน่าจะรอดนะ อืม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพยายามมาอัปเดตให้ดูนะว่า อ่า นะ อันนี้ก็ เป็นมันเนาะ เป็นมัน อันนี้คือตัวที่เขาใช้เป็น อ่า มาทำเฟรนช์ฟรายนะคะ อืม ของปีที่แล้วนะคะ ไม่ได้ซื้อหรอกนะคะ เราไม่ได้ซื้อนะ ก็เราก็ไปรับบริจาคมา <laughs> ไปรับบริจาคมาแล้วก็ไม่มีเวลากินนะคะ ก็เลยลืมกินด้วยนะ นั่นแหละนะ เพราะว่าเอาไว้ในอีกฟากหนึ่งเนาะ ก็เลยลืมกินนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาเอามา ลองปลูกไว้ในกระถางนี่แหละนะ กระถางของเราที่ empty อยู่เนาะ ก็คือมันว่างนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ใช้อะไร ไม่ได้ใช้ทำอะไรเนาะ แล้วก็เอามาปลูกเลยนะคะ เดือนสี่มันน้ำแข็งก็ละลายหมดแล้วนะ นะคะ น้ำแข็งละลายหมดแล้วนะคะ น้ำแข็งก็ละลายหมดแล้วนะคะ แต่ว่า มันก็ยังมีความเย็นมากนะ มีความเย็นมาก โอ้ ขนาดว่าหนาวขนาดนี้นะ แต่ว่านะคะ ไส้เดือนไม่ตายอ่ะ ในกระถางอ่ะ นะคะ เนาะ เราก็จะเอามาปลูกเลยเนี่ยจ้า ปลูกแบบง่ายๆเนาะ เราก็ไม่เรื่องมากอะไรเยอะแยะนะคะ ก็มาวางไว้นี่แหละนะ อืม ก็ลองดูนะ ลองดูกันว่า จะได้กินไหม <laughs> เพราะส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยปลูกเท่าไหร่นะ แต่ว่าอันนี้คือแบบ อ่า มัน มันแบบมีรากเยอะแยะละนะคะ กินไม่ได้แล้วเนาะ แล้วก็เอามาปลูกละกันนะคะ เอามาปลูกละกัน ก็ลองดูกันว่า มันจะแบบ ได้กินไหมนะคะ ปีนี้เนาะ เพราะส่วนใหญ่แล้วปลูกอะไรตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่นะ เพราะว่าอย่างอย่าง เราต้องแบบรดน้ำตลอดอะนะคะมันมันอยู่ในกระถางเนาะ มันก็ต้องรดน้ำตลอดไม่งั้นมันก็อ่าจะ มีความแห้งไวนะคะแห้งไวมากนะคะ เราก็เลยทุกปีเลยก็จะปลูกอะไรไม่ค่อยได้นะคะก็มีปลูกได้เฉพาะไอ ตัวอะไรนะอืม ฟักทองอะนะคะฟักทองเราก็จะปลูกได้อยู่นะถ้าปลูกในกระถางนะคะ ก็ปลูกแบบง่ายๆนั่นแหละเนาะปลูกกับแบบบ้านๆนะคะไม่เรื่องมากอะไรเยอะแยะนะคะ ลองดูนะคะลองดูว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะคะปลูกกระถาง อุ๊บ อุ๊บ โอ้ย <laughs> ไม่มีแรงอีกนะคะตรง อืม เดี๋ยวหลายลูกเลยนะ จะวางไงให้มันแบบหมดนะเนี่ย <laughs> เพราะเราก็ไม่อยากให้มันติดกันไปนะคะไม่อยากให้ติดกันไป เพราะเดี๋ยวอาจจะกลายเป็นว่าอ่าไม่มีลูกนะเพราะมันติดกันไปเนาะ ก็ไม่เคยปลูกนะปลูกครั้งแรกเลยนะคะก็เลยไม่แน่ใจว่า มันต้องเว้นระยะห่างประมาณเท่าไหร่เนี่ย <laughs> ครั้งแรกที่ปลูกนะเนี่ยอืม ก็ต้องดูกันหนาวหนาวแบบนี้จะรอดไหมอ่า หนาวขนาดนี้ดูดิจะรอดไหมเนี่ยอืม อืมปิดไว้นะคะ ปิดไว้เลยจ้า วางสักสองสามลูกไว้ฝั่งนี้ด้วยดีกว่านะเพราะว่า ไม่มีที่ละ ไม่มีที่ปลูก นะคะ ไม่มีที่ปลูกก็หาที่ปลูก หาที่ปลูกหน่อย เพราะส่วนใหญ่แล้วเราก็จะปลูกมันแก้วเอ้ยเราจะปลูกตะไคร้ไว้ตรงจุดนี้เนาะ ก็ปีนี้อ๋อลอง ลองอันนี้มาปลูกดี ทุกปีเนี่ยจะปลูกตะไคร้ไว้ตรงจุดนี้นะคะ เพราะมันไม่อ่ามันไม่รก ก็ลองดูนะคะปลูกใน กระถางกับปลูกในดินดูดิสองแสงสองแบบนี้ แบบไหนมันจะได้แบบอ่าดีกว่าเนาะ อึ๊บ ไม่เคยปลูกสักทีนะ ตัวมันตัวนี้นะ ไม่รู้ว่าบ้านเราเขาปลูกกันหรือเปล่านะนะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะ คนเขาจะชอบมาทำเป็นอ่า เฟรนช์ฟรายเนาะเป็น มัน อื้อหือยอดนี้เยอะมากอ่ะ ออกเป็นแบบเป็นยอดเป็นยอดเลยเยอะมาก ใส่ไปซะ ใส่ไปซะ นี่มีที่เยอะนะ ใส่ไปใส่ไปอืม หวังว่าคงจะรอด <laughs> เรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนะสองสามเดือนต่อไปนี้ว่าจะมันจะแบบเป็นยังไงนะวันนี้ ขึ้นแล้วนะอืม ขึ้นสวยด้วยนะนี่ ขึ้นสวยสวยนะ ดูบนกระถางบ้างนะคะ อันนี้เลยค่ะกระถางนะคะนี่ สวยมากนะ สวยสวย